สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสร เจียรมาศนะคะ ประจำช็อป ดี แท็ก เซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งเป็นสุดยอดกล้องสมาร์ทโฟนสำหรับสายทำคอนเทนต์นะคะ ก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series นะคะ ซึ่ง เอส ยี่สิบเอ็ด Series ทุกรุ่นนะคะ จะรองรับ ห้าจี นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับการทำคอนเทนต์นะคะ เนื่องจากจะทำให้เราเนี่ยได้รูปภาพและก็วิดีโอที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็ในการถ่ายรูปเนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่เคยมีมาใน Samsung Galaxy นะคะทำให้เราถ่ายรูปภาพนะคะ ได้ครบทุกเฉดสีมากถึง หกหมื่นแปดพัน ล้านสีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ่าย RAW ไฟล์ สิบสอง บิตได้นะคะ ซึ่ง RAW ไฟล์ สิบสอง บิตตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะนำรูปภาพที่เราได้มาเนี่ยค่ะนำไปตกแต่งโดยที่ว่าไม่สูญเสียรายละเอียดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของวิดีโอค่ะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยถ่ายวิดีโอได้ ไล่เฉดสีนะคะ ได้ครบทุกเฉดสีเลยนะคะ เสมือนกับดวงตาที่เรามองเห็นเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับโหมดพิเศษนะคะ ก็คือเป็นโหมดมุมมองผู้กำกับนะคะทำให้ เพิ่มความสนุกในการใช้งานนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยค่ะกล้องทุกตัวเนี่ยค่ะจะทำงานพร้อมกัน จะแสดงตัวอย่างนะคะ ในมุมมองของตัวกล้องเพื่อให้เราเนี่ยได้เลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกใช้มุมมองไหนให้เหมาะกับวิดีโอที่เราต้องการนะคะ เรียกว่าใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะยังพิเศษไปมากไปกว่านี้นะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอแบบกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกัน ได้เลยนะคะ ก็คือทำให้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการใช้งานนะคะ และก็ไม่พลาดบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสำคัญกันเลยทีเดียวนะคะ และตัวนี้ค่ะยังมาพร้อมกับหน้าจอที่มีคุณภาพสูงนะคะ เป็นอัตราคอนทราสต์นะคะ ตัวนี้ สามล้านต่อหนึ่งเลย ให้สีสันเฉดสีที่คมชัดนะคะ และยังมาพร้อมกับหน้าจอที่สู้แสงด้วยนะคะ ตัวนี้สู้แดดเลย อัตราความสว่างก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นิตนะคะ และหน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบหน้าจออัตรา refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ จะปรับให้อัตโนมัติเลย ทำให้ประหยัดพลังงานด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใช้งานกันไหลลื่นมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเรามาดูวิธีการถ่ายรูปแบบ RAW ไฟล์นะคะ ก็คือเราเข้ามาในส่วนของตัวกล้องค่ะ แล้วก็เลือกการตั้งค่า แล้วก็เลือกในส่วนของรูปแบบและตัวเลือกขั้นสูงนะคะ แล้วก็เราก็มาเลือกในส่วนของฉบับ RAW กดเปิดได้เลยค่ะตัวนี้ แล้วกลับไปที่ในส่วนของตัวกล้องนะคะ เลือกอื่นๆค่ะ แล้วก็เลือกโหมดโปรนะคะอันนี้ โดยที่ว่าโหมดโปรเนี่ยจะมีแบบมุมมองแบบปกตินะคะ แล้วก็แบบกว้างนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็กดถ่ายเลย ในส่วนของรูปที่ได้ออกมานะคะ จะเป็นรูปแบบปกตินะคะ แล้วก็รูปแบบ raw file นะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ เราสามารถนำรูปนี้ไปตกแต่งได้เลยนะคะ โดยที่ว่าไม่สูญเสียรายละเอียดนะคะ แล้วก็มาดูอีกโหมดหนึ่งค่ะ ก็คือจะเป็นโหมดพิเศษ เพิ่มความสนุกในการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ ก็คือเข้ามาที่ในส่วนของอื่นๆนะคะ แล้วก็เลือกโหมดมุมมองผู้กำกับค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เลนส์ทุกเลนส์จะทำงานพร้อมกันนะคะ เป็นการแสดงตัวอย่างให้เห็นนะคะ ก่อนที่เราจะถ่ายจริง เนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะเลือกมุมมองตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าจะเลือกมุมมองไหนนะคะ แล้วก็ กดถ่ายได้เลยนะคะเราแล้วก็อีกโหมดหนึ่งค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดของ Walker View นะคะ เราสามารถถ่ายวิวกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังพร้อมกันได้นะคะ กดเลือกได้เลย นะคะ เพิ่มประสบการณ์ในการใช้งานนะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบชอบถ่าย vlog อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะเราจะมา compare กันนะคะ ระหว่างรุ่น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra และ แอล โอ สิบสอง Pro Max นะคะ มาดูกันในเรื่องของตัวกล้องค่ะ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะ จะมาพร้อมกับความละเอียดกล้องหลักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านนะคะ สามารถซูมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เท่า ถ่ายวิว แปด เค ได้นะคะ ส่วน แอล โอ สิบสอง Pro Max ค่ะ จะมาพร้อมกับตัวกล้องอยู่ที่ สิบสอง ล้าน สามารถซูมได้ สิบสอง เท่า และในส่วนของการถ่ายวิวจะถ่ายวิวแบบ สี่ เค นะคะ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอค่ะ หน้าจอ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอ W Quad เอช ดี Plus นะคะ แล้วก็เป็นหน้าจอที่สู้แสงค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นิตนะคะ ส่วน แอล โอ สิบสอง Pro Max จะมาพร้อมกับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะคะ เป็นหน้าจออัตราความสว่าง ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นิตนะคะ และก็มาดูกันในส่วนของตัว แรม ค่ะ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะ จะมาพร้อมกับตัว แรม สิบสอง และ แรม สิบหก ส่วน แอล โอ สิบสอง Pro Max จะมาพร้อมกับ แรม หก นะคะ และในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะคะ จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมกับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์นะคะ ส่วน แอล โอ สิบสอง Pro Max ก็จะมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ชาร์จเร็วนะคะ ตัวนี้จะอยู่แค่ ยี่สิบ วัตต์นะคะ และพิเศษค่ะ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มาจะรองรับปากกา S Pen นะคะ ส่วน แอล โอ สิบสอง Pro Max จะไม่รองรับค่ะ ขอบคุณค่ะ